กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องยาย Ngơng สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันช่วงเช้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง นำเสนอตามท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง มื้อนี้อีปุ้งมีทางไปเด้อพี่น้อง อีปุ้งสิเดินทางไกลมื้อนี้ ไกลกะบ่ไกลปานใดดอกพี่น้อง ค่อยไป เดี๋ยวจั่งรอลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิไปหาไผ ไปลัดหยังเนาะพี่น้อง ไปลัดเอาไผ ป้า น้ำหนองบกละ บ่าวใจปั้นคันแทนา คือบ่ป้านคันตัวมันขาด บ่จักว่าไผอยาก
ป้านแถมคันพี่น้อง แถมหลอมลงไป
เพื่อสิแล้ว
ผ่านไปเรื่อยๆ พี่น้อง มื้อละคันก็พอดี 10 กว่ามื้อ แดดก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหว มันแดด อย่าเฮ็ด เอาแหละ
ไปเด้อ ขึ้นกินข้าว อยากข้าวแล้วได้นี่ เนาะลอย ไปเมือกินข้าวไปเฮา มากินข้าวกับต้มหน่อไม้กับปิ้งปลาก่อนบาดนี้ กินข้าวแล้ว แล้วก็ไปเวียกไผเวียกมัน พี่น้องรอเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้อง ว่าสิไปทางใดมื้อนี้ มื้อนี้มีนัด นัดกับคนแปลกหน้า บรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้อง เบิ่งเพื่อผ่อนคลาย 100 หลักพู้นบ่จักพี่น้อง สิเดินทางมื้อนี้ แต่ก็สิค่อยไปดอกพี่น้องเอ้ย เดินทางไปกลับมา ปาดโธ่ ขึ้นมาเทิงเฮือน พ่อเพิ่นพามากินข้าว แม่ยายเงิงเด้ ยายเงิงบ่กินนำบ่
โอ้ พี่น้อง อย่าเลย
เอ้า ขึ้นมาบ่คืออย่าแหละ คืออิ่มไวแท้
เหนียวคือเดิม
เอา อาหารเหลือเมื่อคืนนี่ยกเว้นป่นพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮาต้มเมี่ยน ป่นเห็นพากระแตะงม ย่านว่า เจ้าไข่กินอั่วหรือแมวกินเพาะ
ใช่แล้ว กูกิน
แมวซะนะ
มันหวาน
บ่ได้ ตัวหนึ่งมันบ่ได้หวาน เฮาเทถิ่มติ เฮาย่านแมวมันมาเฮ็ดขี้เดียด อันนี้คือเฮาเอาเข้าไว้ตู้ไว้พี่น้อง ส่วนหน่อไม้ต้ม ต้มค้างใส่หม้อเมี่ยนตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ต้มอีก ยายเงิงว่ามันขม ปิ้งปลาเฮาก็ปิ้งมื้อเช้านี้ อาหารกะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย คันมันเหลือเฮาก็เก็บไว้กินตอนเช้าเนาะ มันเหลือตอนเช้าก็แม่นกินตอนเที่ยง กินจนกว่ามันสิเบิดพู้นแหละ มันบ่เบิดก็มันแห้งแล้วก็จั่งถิ่มมัน คือต้มหน่อไม้นี่ก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้กินอยู่หลายมื้อหลายเว็นอยู่ดอก เพราะว่าต้มหน่อไม้มันก็อึด ขึ้นมาเบิ่งวิวทางเทิงบัดนี้ วิวเก่าวิวเดิมพี่น้อง แต่ว่าแนมลงไปมันโล่งใจดี โอ้ บ่เมี่ยนก็ซ่าง เฮาสิกินอยู่ หมอว่าสิ จักสิเว้าหยังซัง ลืมอีกแล้ว ลืมความเว้าเจ้าของพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง คลิปนี้กะเว้าหลายยายห่างเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกคนเนาะ ที่คอยเบิ่งคอยชม คอยผลักคอยดันช่องยายเงิงเนาะ แล้วก็ช่องสาวซุยบ่าวใจ ให้มีคนติดตาม มีคนเบิ่งคนชมเนาะ ขอบคุณตั้งแต่คราวเปิดช่องมาจนเท่าเดี๋ยวนี้เนาะ ที่ FC ทุกท่านเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมมาโดยตลอด ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงมาตลอด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกความห่วงใยเนาะ ที่ส่งกันเข้ามา บางเทื่อสาวซุยกะใจฮ้อน เว้าผิดพลาดไปกะขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ เสียงโทรศัพท์ดังมาแล้วพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ <coughs> ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอด ผิดพลาดประการใดก็ติชมเข้ามาได้เนาะพี่น้อง คันสาวซุยเว้าบ่งามนำบ่เพราะก็กราบขอโทษไว้เนาะ ในคลิปนี้เนาะพี่น้อง บางเทื่อก็เว้าบ่ม่วนคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ก็บางเทื่อก็บ่แม่นว่าฮ้ายเนาะ เป็นคนเว้าดัง คนเว้ากระจวกกระจวยเนาะ บางเทื่อเว้าดังมันก็คือฮ้าย แต่ก็ขอโทษหลายๆ เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี